มาทำกระทงกันค่ะ อันดับแรกเราก็ฉีกใบตองนะคะ ความกว้างประมาณสักสองนิ้วครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็พับด้านซ้ายเข้ามา แล้วก็พับด้านขวาเข้ามานะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เราก็ใช้ทางมะพร้าวนะคะ เสียบทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราจะทำกลีบแบบนี้นะคะ ไว้เยอะๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปประกอบค่ะ วิธีการประกอบนะคะ เราก็นำสองชิ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะใช้ด้านหลังนะคะ มาวางทับซ้อนกันแบบนี้ค่ะ เหลื่อมกันเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วก็แม็กค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบนะคะ ไว้เยอะๆเลยนะคะ กลีบสามเหลี่ยมค่ะ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบกระทงชั้นที่สองนะคะ ฉีกใบตองเลยค่ะ กว้างประมาณสองนิ้วนะคะ พับครึ่งค่ะ เราก็มาพับกันเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดนะคะ ส่วนนิ้วชี้นะคะ เราจะดันนะคะ ดันให้เราพับเป็นกลีบนะคะ ดันด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดทับไว้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะ ช้าๆค่ะ ใช้นิ้วชี้ด้านขวานะคะ ดันเข้ามาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดอีกทีหนึ่งนะคะ กลีบของเขาก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปค่ะ ให้มันเป็นเหมือนรอยพับนะคะ ก็นิ้วโป้งนะคะ กด ค่อยๆทำค่ะ จากนั้นเราก็แม็กค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำหลายๆชิ้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาตัดก้านมะพร้าวนะคะ ประมาณขนาดหนึ่งเซนค่ะ เสร็จแล้วเราก็หักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แทนเข็มหมุดนะคะ เราก็มาตกแต่งขอบกระทงก่อนเลยค่ะ ฉีกใบตองให้พอดีกับความหนาของตัวต้นกล้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ก้านมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ เสียบลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อทั้งหมดเลยนะคะ ตรงขอบกระทง เราสามารถใช้กรรไกรนะคะ กดได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราเจ็บมือ เราจะเน้นวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดให้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ จะได้สวยๆ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมานำกลีบกระทงทั้งหมดนะคะ มาปักนะคะ เราก็จัดวางให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้ก้านมะพร้าวของเราเสียบลงไปเลยค่ะ เราจะวางตรงข้ามกันนะคะ เราจะได้ระยะของกลีบเท่ากันค่ะ กระทงวันนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆค่ะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ เราก็ติดให้หมดนะคะ ช่องว่าง จัดให้ตรงค่ะ แล้วเราก็ใช้ทางมะพร้าวของเรานะคะ เสียบลงไปเลย ชึบ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ เราก็จะมาวางเรียงกันเลยค่ะ แล้วก็ ติดเหมือนเดิมค่ะ วางเรียงกันนะคะ ซ้อนกันไปเรื่อยๆค่ะ เป็นวงกลมนะคะ อย่าลืมจัดด้วยนะคะ ดูตรงปลายเขาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ วันนี้เราก็ มีดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เราก็เสียบไปค่ะ เสียบเป็นวงกลมไปเลยนะคะ เสียบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเจาะรูนะคะ ปักธูปกับเทียนค่ะ เราก็มาเติมดอกไม้นะคะ ใส่ตรงช่องที่มันว่างๆค่ะ ให้เต็มนะคะ วางไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระทงแบบง่ายๆค่ะ ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ